แตกต่าง เคยกินแต่แบบแห้ง แบบสดก็แซ่บค่ะเพื่อนๆ หวานกรอบ คล้ายๆ พุทรา กินเป็นยาค่ะ แต่หวานมากๆ เลย หวานเหมือนกับน้ำตาล หวานกรอบอร่อย กินเป็นยาค่ะ กินลอยขวาง มันจะโดน รู้สึกฝาดค่ะ มีความฝาด มีวิธีกินค่ะเพื่อนๆ กินแบบใดมันจั่งหวาน ถ้าเฮากัดลอยขวางนี่มันจะฝาดค่ะ เดี๋ยวแม่สอนจะ แบบสดก็แซ่บค่ะเพื่อนๆ หวานกรอบ คล้ายๆ พุทรา หวานค่ะ หวานมาก หวานกรอบ อร่อยค่ะ หวานค่ะ หวานมาก หวานกรอบ อร่อยค่ะ มันจะโดน รู้สึกฝาดค่ะ มีความฝาด ลองเบิ่ง ประโยชน์เยอะ มีวิธีกินค่ะเพื่อนๆ กินแบบใดมันจั่งหวาน ถ้าเฮากัดลอยขวางนี่มันจะฝาดค่ะ เดี๋ยวแม่สอนจะ กินเป็นยาค่ะ แต่หวานมากๆเลย หวานเหมือนกับน้ำตาล กินผลไม้อินทผลัมค่ะเพื่อนๆ พ่อค้าเขาบอกว่า แตกต่าง ประโยชน์เยอะ มีวิธีกินค่ะเพื่อนๆ กินแบบใดมันจั่งหวาน ถ้าเฮากัดลายขวางนี่มันจะฝาดค่ะ เดี๋ยวแม่สอนจะ กินผลไม้อินทผลัมค่ะเพื่อนๆ พ่อค้าเขาบอกว่า อร่อยค่ะ พอละค่ะเพื่อนๆ มันหวานแฮง ประโยชน์เยอะ มีวิธีกินค่ะเพื่อนๆ กินแบบใดมันจั่งหวาน ถ้าเฮากัดลายขวางนี่มันจะฝาดค่ะ เดี๋ยวแม่สอนจะ กินเป็นยาค่ะ แต่หวานมากๆเลย หวานเหมือนกับน้ำตาล มีวิธีกินค่ะเพื่อนๆ กินแบบใดมันจั่งหวาน ถ้าเฮากัดลายขวางนี่มันจะฝาดค่ะ เดี๋ยวแม่สอนจะ หวานกรอบอร่อย กินเป็นยาค่ะ เคยกินแต่แบบแห้ง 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 ประโยชน์เยอะ หวานกรอบอร่อย กินเป็นยาค่ะ กันเลยค่ะ กินได้หลายยาว แตกต่าง อร่อยค่ะ เพราะอะไรคะเพื่อน มันหวานแฮง แบบสดก็แซ่บค่ะเพื่อนๆ หวานกรอบ คล้ายๆพุทรา กินเป็นยาค่ะ แต่หวานมากๆเลย หวานเหมือนกับน้ำตาล ประโยชน์เยอะ หวานกรอบอร่อย กินเป็นยาค่ะ ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง ประโยชน์เยอะ แตกต่าง กินผลไม้อินทผลัมค่ะเพื่อนๆ อันพ่อค้าเขาบอกว่า มันจะโดน รู้สึกฝาดค่ะ มีความฝาด กินลอยขวาง กินเป็นยาค่ะ แต่หวานมากๆเลย หวานเหมือนกับน้ำตาล กินผลไม้อินทผลัมค่ะเพื่อนๆ พ่อค้าเขาบอกว่า ประโยชน์เยอะ แตกต่าง เคยกินแต่แบบแห้ง